และมันก็ถึงเวลาแล้ว กับการสร้างปราสาทสุดยิ่งใหญ่อลังการและแข็งแกร่ง เพื่อป้องกันศัตรูจากภายนอก ที่จะบุกเข้ามาทำลายพวกเรา พร้อมหรือยังฮะคุณผู้ชมฮะถ้าพร้อมแล้วแล้วก็วันนี้ฮะเรามาอยู่เกม becastled นั่นเองนะฮะอย่างที่บอกไปครับ เรานั้นจะต้องสร้างปราสาทสุดแข็งแกร่งนะฮะแล้วก็ป้องกันศัตรูที่จะบุกเข้ามานั่นเอง ถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปลุยกันเลย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะ เอาล่ะไป เอาล่ะคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวเรามาดู game setting ของเรากันบ้างนะฮะว่ามีอะไรบ้างฮะ game duration นะฮะหรือว่าระยะเวลาของเกมนั่นเองนะฮะเขา setting มาไว้ สิบห้า วันซึ่งมี สิบ วัน ยี่สิบ วัน ยี่สิบห้า สามสิบ แล้วก็มี Unlimited นะฮะหรือว่าไม่จำกัดนั่นเองก็คือเล่นไปเรื่อยๆนะฮะแล้วก็มี Map Type นะฮะก็คือเหมือนว่าเป็นชนิดของ map นั่นเองมีอะไรบ้างเนี่ยฮะปราสาทอยู่บนเนินเขาเล็กๆ ปราสาทอยู่บนเนินเขาใหญ่ๆ Flatland นะฮะหรือว่าราบเรียบนั่นเองนะฮะเนินผาขนาดเล็กเนินผาขนาดใหญ่แล้วก็ Fractal เนี่ยเหมือนว่าจะเป็นพวกเศษๆนะฮะคุณผู้ชมฮะผมไม่มั่นใจว่าอาจจะเป็นแบบว่าเศษซากกระจายกระจุยกระจายไปแบบนี้นะฮะทำให้เราเนี่ยอาจจะสร้างยากก็เป็นได้ฉะนั้นครับเรานั้นเนี่ยจะเลือกเป็นอืมปราสาทที่อยู่บนหน้าผาเล็กๆที่เขาเนี่ย setting มาไว้แต่แรกดีกว่านะแล้วก็ความยากเนี่ยเขามีทั้งหมด แปด ระดับด้วยกันนะซึ่งมีตั้งแต่ Happy Sheep น่าจะเป็นง่ายสุด Villager ชาวบ้านนะรวมถึง Recruits เนี่ยก็คือเป็นทหารเกณฑ์หรือว่าการรับสมัครเป็นอัศวินเป็นเอ่อ Veteran Hero King Divinity นะฮะโอ้โหเรียกได้ว่า เอาที่เขาเลือกมาให้กันแล้วกันนะฮะเป็นทหารเกณฑ์ใช่ฮะเป็นการรับสมัครเข้ามาผมคิดว่ามันน่าจะเป็นอะไรที่ง่ายสำหรับมือใหม่อย่างเราอะว่างั้นไหมแล้วก็ทรัพยากรนะฮะก็เป็น standard ก็แล้วกันมีแบบว่าน้อยมากๆแล้วก็มหาศาลนะฮะแล้วก็ neutral นะฮะอันนี้เนี่ยน่าจะเป็นความเป็นกลางเนี่ยผมไม่มั่นใจว่าเขาหมายถึงอะไรนะอาจจะเป็นพวกอ่าสิงสาราสัตว์ต่างๆหรือว่า unit ที่ เอ่อที่เป็นไม่ไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใดอะไรแบบนี้นะครับผมคิดว่าเอาเป็น standard ให้หมดเลยและถ้าเราพร้อมแล้วเราก็โอ้เสียเวลามาเยอะแล้วไปกันเลยดีกว่าและที่นี่คือพื้นที่ที่เรานั้นจะต้องสร้างปราสาทอันยิ่งใหญ่อลังการของเราก่อนอื่นเลยมีที่ปรึกษาด้วยนะฮะเขาชื่อว่าอะไรเนี่ยฮะโซกริสนะฮะอันนี้ที่ผมอ่านชื่อเขาเอ่อมั่วนะฮะคุณผู้ชมฮะเขาบอกว่าเอาละมันถึงเวลาแล้วเรานั้นเนี่ยจะต้องเลือกพื้นที่ที่เรานั้นจะก่อตั้งปราสาทของเราสร้างอาณานิคมของเราสร้าง kingdom ของเราขึ้นมาใหม่โอเคเข้าใจแล้วแล้วไงต่อนี่ใช่ไหมนี่ฮะ castle ของเรานะฮะคือยังไงเขาบังคับให้เราสร้างตรงกลางนี้เลยเหรอคือไปตรงอื่นไม่ได้ใช่ไหมไหนดูรอบๆสิ นี่อะไรกันเนี่ยฮะ รังหมาป่าอย่างงั้นเหรอโอ้หมาป่าน่ากลัวมากเลยฮะคุณผู้ชมฮะแล้วตรงนี้คือ คลิกไม่ได้แฮะ อันนี้ คาววัวนะฮะแล้วก็มี น่าเป็นน้องกวางใช่ครับ อ่ะโอเคหมดแล้วตรงนี้คือน่าจะเป็นหินนะว่ากันไหมเอาละก่อนอื่นเลยนะฮะเรามาเริ่มสร้างปราสาทของเรากันดีกว่านะฮะอืมเอาไว้ตรงนี้ก็แล้วกัน วิมีชาวเมืองโผล่ขึ้นมา เอาล่ะจงตั้งใจก่อสร้างปราสาทของข้าซะและที่นี่คือปราสาทที่แข็งแกร่งและพวกแกนั้นจะต้องอยู่ภายใต้อำนาจของข้าเอาล่ะก่อนอื่นเลยเขาบอกว่าอะไรเนี่ยดีมากปราสาทเนี่ยได้ถูกสร้างขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยเราเนี่ยสามารถทำการเลื่อนกล้องของเรานะฮะด้วย ดับเบิลยู เอ เอส ดี นั่นเองนะฮะอันนี้พวกนี้เนี่ยจริงๆเนี่ยคุณผู้ชมน่าจะรู้อยู่แล้วนะแล้วก็หมุนกล้องได้ด้วย คิว อี โอ๊ยเวียนหัวเอาเป็นขั้นตอนต่อไปเลยและเขาก็บอกอีกว่านะฮะเรานั้นเนี่ยจะสามารถส่งคนเนี่ยเข้าไปเอ่อ assign เนี่ยใส่เข้าไปเพื่อทำการเก็บเกี่ยวทรัพยากรนั่นเองนะฮะไหนดูดินี่เหรอนี่คือคนใช่ไหมโอเคนี่คือชาวเมืองของเราสังเกตว่าหน้าของเขาเนี่ยมันมีแสงอะไรด้วยเห็นไหมเหมือนว่าที่นี่นะฮะเขาจะเปรียบเทียบว่าชาวเมืองที่เราอยู่เนี่ยเป็นแสงพระอาทิตย์นะฮะคุณผู้ชมฮะแล้วส่วนอีกฝ่ายเนี่ยเป็นความมืดนั่นเองนะฮะเอาละต่อไปฮะเขาบอกว่าเราต้องการไม้นะฮะ we need wood นะฮะและเราต้องทำการสร้าง sawmill นั่นเองไหนดูที่นี่ใช่ไหมอืมเราก็วางมันตรงนี้มันซะเลยมันจะได้ไปตัดไม้ให้เราอะนะตรงนี้ป้าบเข้าให้นะฮะคุณผู้ชมฮะเมื่อเราเนี่ยวาง sawmill เนี่ยหรือว่าโรงตัดไม้ของเราไปเนี่ยเขาก็จะไปสร้างพอสร้างเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะต้องทำการ assign คนเนี่ยหรือว่าใส่คนเข้าไปนะเพื่อให้เขาเนี่ยไปเก็บทรัพยากรให้เรานั่นเองเอาละเสร็จเป็นที่เรียบร้อย assign a solar one อ๋อเหมือนว่าคนงานเนี่ยเขาจะใช้คำว่าเป็นโซล่านะไหนดูซิใส่เข้าไปฮะเราต้องการพระอาทิตย์เพื่อทำการ rebuild kingdom นะฮะหรือว่าพัฒนาอาณานิคมสร้างอาณานิคมของเราขึ้นมาใหม่นั่นเองเรานั้นเนี่ยจะต้องสร้าง บ้านขึ้นมาเพราะว่าตอนนี้เรามีไม้แล้วฮะไหนดูซินี่ใช่ไหมนี่คือบ้านใช่ไหมเอ่อหมุนบ้านหมุนบ้านกดปั๊บปั๊บปั๊บจึ๊บเอาละเรียบร้อยครับสร้างบ้านขึ้นมาหนึ่งหลังก่อนนะฮะเหมือนว่าการสร้างบ้านเนี่ยจะเพิ่มค่า population นะทำให้แบบว่าเรามีชาวโซล่าเนี่ยเข้ามาอยู่ในอ่าปราสาทของเราเพิ่มมากขึ้นนั่นเองจะว่าไปเนี่ยเกมนี้มันมี demo ให้ลองเล่นด้วยนะแต่ผมไม่ได้ลองนะครับแล้วพอตัวเต็มมาเนี่ยผมก็เลยไปแบบว่าขอทางผู้พัฒนาบอกว่าเฮ้ยอยากลองเล่นเกมนี้จุงเบยนะเขาก็เลยให้เรามานั่นเองนะฮะเอาละตอนนี้ฮะเราสร้างบ้านเสร็จที่เรียบร้อยแล้วเป็นไงอะ หรือว่าไม่พอเอาละอาจจะหลังเดียวไม่พอฮะคุณผู้ชมฮะอีกสักเขาบอกแล้วเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยเอ่อ Sunny People เนี่ยก็มีเพิ่มมากขึ้นแล้วถึงเวลาแล้วที่เรานั้นเนี่ยจะต้องมีอาหารที่เพียงพอนั่นเองและเรานั้นจะสามารถเก็บทรัพยากรรอบๆเราได้นะเราก็ไปหาดูก็แล้วกันนะอืมอย่างนี้นี่เองฮะคุณผู้ชมฮะไหนดูซิมีฟาร์มเจ้าฟาร์มนี้เนี่ยจะเป็นพื้นที่ในการเก็บ Animal นะหรือว่าเก็บสัตว์เออโอ้ตรงนี้เหรอวัวนี่ใช่ไหม อ๋อเราต้องเปิด capture ตรงนี้ก่อนนะเห็นไหมเปิดพื้นที่ขึ้นมานะแล้วก็นี่ฮะเรามาสร้างฟาร์มไว้โซนนี้กัน จึ๊บ ผมคิดว่าสร้างไปอันเดียวเนี่ยน่าจะเพียงพอแล้วนะสำหรับการหาอาหารในช่วงนี้นะเพราะว่าประชากรของเราเนี่ยก็ไม่ได้มีเยอะมากมายอะไรขนาดนั้นนะจริงไหมหรือว่าเราควรจะสร้างเป็น Field นะฮะ อันนี้เนี่ย เหมือนว่าจะเป็นที่ปลูกข้าวฮะคุณผู้ชมฮะ แล้วก็มี Hunter Hut นะฮะ Hunter Hut เนี่ยเอาไว้ล่าพวกกวางเหรอ อืมนี่เห็นไหมมันล็อกไปที่กวางเขาบอกว่าเราเนี่ยจะสามารถวางได้เมื่อเรา capture พื้นที่ตรงนี้ แล้วก็ต้องมีกวางกับหมูป่านั่นเองนะฮะ เอาละแล้วเมื่อเราสร้างฟาร์มใส่คนงานเสร็จเป็นที่เรียบร้อย ดีมากเลยตอนนี้พวกเรานั้นมีทั้งบ้านมีทั้งอาหารทำแบบนี้ต่อไปมันเป็นอะไรที่ดีมากเอาละเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน จะว่าไปเกมนี้เราไม่ไม่มี pause เกมเหรออ่ะมาแล้วฮะคุณผู้ชมฮะ General Block นะฮะเขาบอกว่า My Lord เวลากลางคืนได้คืบคลานเข้ามาแล้วมันถึงเวลาแล้วเขาบอกว่า Moon Monster เนี่ยหรือว่าเอ่อปีศาจพระจันทร์เนี่ยนะจะบุกเข้ามาโจมตีพวกเรา Warrior เนี่ยจะช่วยพวกเรานะหรือว่าพลทหารเนี่ยที่เป็นนักรบเนี่ยจะช่วยพวกเราจากพวกมันนั่นเองนะฮะเขาบอกว่าเรานั้นเนี่ยสามารถดูได้นะว่ามีเวลาเนี่ยเหลือเท่าไหร่นะฮะก่อนที่พวกเขาจะมานะฮะ ที่ตรงกลางอ๋อนี่จะมาแล้วอีกห้าสิบวินาทีเท่านั้น แล้วก็อืมคบเพลิงเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินนะฮะตรงนั้นเนี่ยคือพื้นที่ที่เจ้า Moon Monster เนี่ยจะบุกเข้ามานั่นเองนะฮะหรือว่าปีศาจพระจันทร์นั่นเอง เอาละตอนนี้ฮะเราต้องส่งหน่วย Warrior ของเราเนี่ยไปตั้งรับสักหน่อยฮะนี่ใช่ไหม มาแล้วคุณผู้ชมฮะ เขาจะบุกมาทางนี้ใช่ไหมนี่ฮะ เห็นไหมคบเพลิงเนี่ยมันเปลี่ยนเป็นสีฟ้าเว้ยเอาละมันถึงเวลาแล้วมันจะบุกมาแล้วสินะอีกยี่สิบสามวินาทีเท่านั้นฮะระหว่างนี้ฮะผมคิดว่าสิ่งที่เราต้องการเนี่ยคืออะไรฮะ เราเนี่ยควรจะหาทรัพยากรเพิ่มไหมหรือว่า สร้างบ้านเพิ่มเว้ยถ้าเราสร้างบ้านเพิ่มเนี่ยเราก็จะมีชาวเมืองเพิ่มเมื่อมีชาวเมืองเพิ่มเนี่ย เราก็จะมีคนที่เยอะขึ้นเก็บเกี่ยวทรัพยากรได้มากยิ่งขึ้น น่าจะเป็นเรื่องที่ดีฮะและตอนนี้ฮะ สอง หนึ่ง ศูนย์ ความมืดได้คืบคลานเข้าสู่ปราสาทของเราและมาแล้วครับคุณผู้ชมฮะ อุ้ย นี่คือ Moon Monster อย่างนั้นเหรอ ปะทะมันหน่วย warrior ของข้านี่ไงฟาดมันนี่ไงฟาดซ้ายฟาดขวาร่วงหนึ่งร่วงสอง อยากตายร่วงสามร่วงสี่ตัวสุดท้ายตายซะอืมคิดจะบุกอาณาเขตของข้านะมันยากเว้ยไอ้หนูเอาละดีมากทุกคนทำได้ดีมากๆนะเราผ่านค่ำคืนไปได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วต่อไปฮะเราต้องทำการ train มากขึ้นนะฮะเพราะว่าไม่งั้นเนี่ย เอออาจจะตั้งรับไม่ไหวนั่นเองเขาบอกว่าตอนนี้ฮะให้ train เนี่ยให้ฝึกนะฮะอย่างน้อยเนี่ยห้า archer เพื่อทำการตั้งรับในคืนถัดไปเว้ยแล้วก็จำไว้ด้วยนะฮะ อ่าทหาร warrior ของเราเนี่ยกิน sunstone นะฮะถ้าสมมติว่า sunstone หมดเนี่ยเขาจะเสียเลือดไปเรื่อยๆและเขาก็อาจจะตายได้ผมคิดว่าน่าเป็นอย่างนั้นนะฮะเอาล่ะต่อไปฮะเราสามารถตั้ง tower เนี่ย near the next attack area นะฮะอืม คือเราสามารถตั้งปราสาทได้ในโซนที่เขาจะบุกมาอ่ะตรงนี้ใช่ไหมเนี่ยสีน้ำเงินยังอยู่เลย ผมว่านะมันจะบุกมาตรงนี้อ่ะไหนดูซิว่าเราสามารถทำอะไรได้บ้างครับ military นะฮะนี่ไง Wooden Tower ผมวางจุ้มปุ๊กไว้ตรงนี้เลยนี่ฮะเขามี quest บอกให้เรานะ train ฮะห้า Archer นะฮะแล้วก็สร้างกำแพง สร้าง tower เนี่ยเรากำลังสร้าง tower อยู่แล้วเดี๋ยวผมเนี่ยคิดว่าเราควรจะสร้างเนี่ย archery นี่ฮะโรงฝึกนักธนูของเรานั่นเองนะสร้างมันตรงนี้มันซะเลยนะฮะและเดี๋ยวเราเนี่ยจะได้ train ทหารที่เป็นนักธนูของเราออกมา และจะว่าไปเนี่ยเขาบอกว่าทหารเนี่ยนะกิน sunstone ใช่ไหมตอนนี้เนี่ยกำลังติดลบ สามสิบห้า ต่อนาทีนะฮะเราเนี่ยยังไม่มีเพิ่มขึ้นมาเราจะต้องหามันเพิ่มด้วยไปดูที่ทรัพยากรนะฮะคุณผู้ชมฮะ farm field เอ่อ windmill ไม่ใช่ hunter hut fisherman sawmill stone quarry นี่ไง sunstone workshop นะฮะอ๋อนี่นี่นี่คุณผู้ชมฮะเราต้องเปิดพื้นที่ตรงนี้ฮะ capture capture เสร็จอ่ะแต่ไม้ไม่พอ หรือว่าเราควรจะขยายพื้นที่ของเราเพื่อทำการสร้างไม้เพิ่มดีคุณผู้ชมฮะใช่ไหมถ้าสมมุติเราเนี่ยมีไม้เยอะเนี่ยมันอาจจะเป็นอะไรที่ตอบโจทย์เราก็ได้นะว่ากันไหมฉะนั้นครับเดี๋ยวเราจะเปิดพื้นที่โซนตรงนี้ capture นี่ฮะเปิดขยายพื้นที่ของเราไปสร้างพื้นที่ในการตัดไม้เพิ่มขึ้นไปอีกเอาเอาตรงนี้ก็แล้วกันคนงานว่างงานของเรานี่เยอะมากๆนะฉะนั้นฮะนี่ฮะมาเลยฮะไปทำงานซะพวกแกน่ะเขาบอกว่า building need a worker นะฮะก็คือพื้นที่ของเราเนี่ยไม่มีคนงานและผมก็เพิ่งมาสังเกตว่าเรานั้นเนี่ยไม่ได้ add คนงานเข้าไปในเอ่อโรงตัดไม้ของเราไว้คุณผู้ชมฮะให้ตายสินี่ข้าลืมไปได้ไงเนี่ยแล้วถึงว่าทำไมไม้มันน้อยจังนะฮะอ้าวไม่เป็นไรครับคุณผู้ชมฮะให้เขาเนี่ยตัดไม้สองโรงแล้วนะแล้วตอนนี้ฮะก็ยังมีคนงานเหลืออยู่แล้วเดี๋ยวเรานั้นเนี่ยนี่มานี่เลยมานี่เลยตรงนี้เลยปั๊บเขาให้อุ๊ยอ๋อเหมือนว่าเวลาเราสร้างสิ่งของเนี่ยมันจะต้องเป็นแนวระนาบเดียวกันนะฮะมันก็เลยแบบว่าสร้างเนินขึ้นมานั่นเองไม่สวยเลยอะเซ็งนะเอาล่ะคุณผู้ชมฮะตอนนี้ฮะ tower ของเราเสร็จเป็นที่เรียบร้อยต่อไปฮะสิ่งที่เราต้องการก็คือวินี่วิ trebuchet นะฮะแล้วก็ ballista เราสามารถ add ใส่ข้างบน tower ตรงนี้ได้นะฮะหรือว่าเราจะอัปเกรดเพิ่มเพิ่มอะไรไม่รู้แหละแต่อาจจะทำให้มีการโจมตีที่ระยะไกลมากยิ่งขึ้นก็เป็นได้นะฮะสิ่งที่เราต้องการตอนนี้ฮะกำแพงใช่ไหนดูสิอันนี้เป็นรั้วนะฮะไม่ใช่กำแพงนะฮะคุณผู้ชมฮะกำแพงนี่คือ wood wall ตรงนี้นั่นเองนะฮะเราเนี่ยจะสร้างประตูงั้นเหรอผมว่าเราอาจจะต้องสร้างกำแพงก่อนไหมตรงนี้อ่ะเฮ้ยโอ้โหเอามันซะเลยฮะคุณผู้ชมฮะสร้างกำแพงไปฮะแล้วก็ปิดกำแพงตรงนี้ไว้ทหารของเราเข้ามาอยู่ข้างในจ้าผมไม่รู้ว่าเวลาเขาบุกมาเนี่ยถ้ามันมีกำแพงเนี่ยมันจะต้องตีกำแพงก่อนหรือว่าเขาเนี่ยจะเดินอ้อมมาเออว่ะน่าสงสัยนะเนี่ยและดูฮะเอามาสร้างกำแพงไม้ก็หมดเออแย่นะเนี่ยและตอนนี้เฮ้ยเสร็จแล้ว Sunstone Workshop นะฮะเราก็จะ เออ คนงานหมดนะคุณผู้ชมฮะใช่ฮะตอนนี้คนงานของเรานะฮะมีไม่พอฮะฉะนั้นครับสิ่งที่เราต้องทำตอนนี้คือสร้างบ้านอีกสักหลังหนึ่งก็แล้วกันเหมือนว่าเรานั้นเนี่ยจะสามารถอัปเกรดให้เป็น stone wall ก็ได้หรือว่าสลับด้านนะฮะ change wall side เนี่ยก็คือสลับด้านกำแพงของเราให้แบบว่าไม้เนี่ยมันหันหันหน้าแบบอันนี้น่าจะเป็นฝั่งที่อยู่ด้านในอะนะแล้วก็หรือว่าเราเนี่ยจะเพิ่มเป็นโอ้โหสองด้านเลยก็ได้นะแสดงว่าด้านนอกกับด้านในเนี่ยมันจะต้องมีความแข็งแกร่งที่ต่างกันอย่างแน่นอนฮะคุณผู้ชมฮะและตอนนี้ฮะ เหมือนว่าคนงานจะมาแล้วและกลางคืนมาในอีกยี่สิบเก้าวิเว้ย เอ้ย เอ้ยฝึกทหารก่อนโอ้โหกดมาเลยห้าคนคุณผู้ชมฮะจะทันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะอีกสิบกว่าวิมัวแต่ยุ่งวุ่นวายกับการก่อสร้างเนี่ยบอกเลยว่าตอนนี้ฮะเราเหมือนว่าจะได้ archer มาแล้วคนนึงแล้วกลางคืนมาแล้วว่ะ ทำไม่เสร็จด้วยฝึกไม่เสร็จด้วยโอ้โห เฮ้ยมันสู้กับหมาป่าว่ะมันสู้กับหมาป่าว่ะมันเดินอ้อมดีมากเจ้าพวกหมาป่าดีทำได้ดีมากๆแล้วหมาบุกมาทีละตัวแบบนี้โดนโดนอย่าอย่าอย่าออกไปออกไปให้มันสู้หมาป่านั่นแหละดีดีดีมาแล้วเหลือสามตัวเหลือสามตัวอุ้ยหมาป่าหมาป่าตัวใหญ่ถอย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 เข้ามาถอยเข้ามาเออให้พวกนั้นมันสู้หมาป่าไปนั่นแหละดีอย่าอย่าออกไปอย่าออกไปอย่าออกไป อุ้ย คุณผู้ชมฮะ อุ้ย ขอบคุณมาก ขอบคุณเจ้าหมาป่ามากคุณผู้ชมฮะหมาป่าช่วยเราหมาป่าช่วยเราได้เอาละดีมากนะฮะทุกคนผ่านคืนที่สองไปนะฮะแล้วก็เขาบอกว่าทุกๆคืนเนี่ยมันจะบุกเข้ามามากขึ้นมากขึ้นอีกมากขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะฮะและต่อไปฮะเราเนี่ยควรจะทำการ train new troop นะฮะหรือว่าฝึกพลทหารเพิ่มมากขึ้นนั่นเองเอาละตอนนี้ฮะประชากรเนี่ยหรือว่า population ของเราเนี่ยมันค่อนข้างเต็มนะฮะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องการก็คือบ้านเหมือนเดิมฮะใช่ฮะถ้าเรามีบ้านเยอะเราก็จะมีคนเอ่อคนเพิ่มใช่เมื่อเรามีคนเพิ่มเนี่ย เราก็จะสามารถทำอื่นๆได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองฮะนี่ฮะกำลังฝึกทหารอยู่เห็นไหมอืม บอกเลยว่าต่อไปนักธนูก็จะออกมาแบบเยอะแยะมากมายมหาศาลนั่นเองแล้วนี่อ๋อเฮ้ยคือ คือมีหน้าผาไว้ทำไมในเมื่อเขาสามารถเดินขึ้นลงหน้าผาได้แต่มันอาจจะเดินช้าลงอะไรแบบนี้โอเคฮะสมเหตุสมผลอยู่นะฮะเอาล่ะต่อไปฮะผมคิดว่าเราเปิดพื้นที่ตรงนี้เลยดีไหม ไหนๆมันก็อยู่บนหน้าผาอย่าบอกนะอุ้ยมันหน้าผาสูงขนาดนี้มันน่าจะปีนมาไม่ได้หรอกมั้งจริงไหม ผมว่ามันน่าจะเข้าได้แค่แค่ทางนี้แหละ ฉะนั้นฮะพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเราปล่อยให้เป็นพื้นที่ของหมาป่าไว้ดีกว่านะผมคิดว่ามันน่าเป็นตัวเลือกที่ดีและครั้งต่อไปฮะ เขาจะบุกมาด้านนี้เว้ยเห็นเห็นนี่ไหม คบเพลิงมาแบบนี้นะฮะฉะนั้นครับสิ่งที่เราต้องทำก็คือมาเลยครับคุณผู้ชมฮะสร้างเออเขาเรียกว่า tower นั่นเองนะฮะเราจะสร้างกำแพงปราสาทเพื่อป้องกันพื้นที่แห่งนี้ไว้นะฮะเพื่อความปลอดภัยของชาวเมืองของเรานั่นเองฮะ วางไปเลยแล้วก็เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหมาป่าไม่ไม่วิ่ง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 โดนกัด เกือบไปแล้วไหมล่ะเกือบไปแล้วไหมล่ะฮะ พวกแกวิ่งกันระวังหมาป่าหน่อยเซ่ หรือว่าเราควรจะบุกถล่มรังหมาป่ากันเลยดีวะคุณผู้ชมฮะจะไหวปะวะแต่สังเกตเมื่อกี้นี่คือหมาป่ามันโหดเหี้ยมมากนะมันจัดการเจ้าพวก moon monster เนี่ยเกลี้ยงเลยนะ ใช่ไหม และนี่อะไรเนี่ยเขาบอกว่าต้องการอ๋อ ต้องการ worker งั้นเหรอที่ไหนอะที่นี่เหรอเอ้ายังไม่ได้ใส่อะเนี่ยใส่เข้าไปสิ เอาล่ะคุณผู้ชมฮะตอนนี้ฮะกำพงกำไปเถอะ ผมว่าผมสร้างผิดว่ะผมไปสร้างเป็นรั้วว่ะคุณผู้ชม เออผมไปสร้างเป็นรั้วแฮะไม่เป็นไรฮะคุณผู้ชมฮะและตอนนี้ทหารอยู่ไหนอะอ๋อเจอแล้วคุณผู้ชมฮะนี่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 นักธนูของเรานะฮะซ่อนอยู่หลังต้นไม้มานี่แล้ว เดี๋ยวผมเนี่ยเอาขึ้นป้อมปราการตรงนี้ไว้รอเลยดีกว่านะฮะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะบุกมาทางฝั่งนี้ใช่ไหม ฉะนั้นฮะ คือไปยืนรอกันเลยทุกคน และสิ่งที่เราต้องทำต่อไปคืออะไรอ่ะผมคิดว่าเดี๋ยวเรามาดูเรื่องทรัพยากรกันบ้างดีกว่านะฮะอืม windmill เนี่ยน่าจะเป็นเพิ่มเกี่ยวกับพวกอาหารให้เราซึ่งตอนนี้ผมคิดว่าอาหารของเราลบสามสิบ food product เอ้ยยังติดลบอยู่นะเนี่ย เราต้องหาอาหารเพิ่มเว้ยเราเปิดตรงนี้เลยนะฮะและเดี๋ยวเราเนี่ยจะเริ่มล่ากวางกันเพราะว่าถ้าสมมุติเรามีการล่ากวางเนี่ยมันอาจจะเอ่อ ช่วยค่าอาหารของเราได้ฮะมาเดี๋ยวเราเนี่ยเพิ่มการล่ากวางเข้าไปนะฮะเพราะว่า ยิ่งคนของเราเยอะเนี่ยการกินอาหารเนี่ยก็จะเพิ่มมากขึ้นและตอนนี้ฮะ sunstone ของเรานะฮะโดยรวมเนี่ยก็คือหนึ่งร้อยสิบห้าต่อหนึ่งนาทีโอเคตอบโจทย์นะฮะหินยังไม่มีเลยฉะนั้นฮะสิ่งที่เราต้องทำเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องหินใช่ไหม Stone Quarry นะฮะเอาล่ะดูซิอืมเหมือนว่าเราต้องมาตรงนี้ฮะ Capture ตรงนี้อุ้ยถ้า Capture ตรงนี้เนี่ย แสดงว่าถ้าสมมติศัตรูมันจะบุกเนี่ยมันก็จะต้องผ่านตรงนี้แทนและที่เราสร้างพวกนี้เนี่ยก็คือเปล่าประโยชน์ไม่เป็นไรฮะไว้คืนต่อไปฉะนั้นครับ มาล่าสัตว์กันก่อนนะฮะเพิ่มพูนอาหารของเราให้เพิ่มมากขึ้นก่อนฮะและระหว่างนี้ฮะผมกำลังคิดอยู่ว่าเฮ้ย quest ของเราคืออะไรเนี่ย สร้าง archer ทั้งหมดสี่สิบตัว คุณผู้ชมฮะนี่มันเรื่องบ้าอะไรกันนี่ถ้าเราเนี่ยจะต้องสร้างทหารที่เยอะขนาดนั้นนะผมบอกแล้วว่า เราต้องสร้างแบบบ้านมหาศาลมากๆแล้วมันน่าจะต้องกิน เอ่อทรัพยากรเนี่ยอย่างพวก อาหารเนี่ยเยอะมากๆนั่นเองนะแต่ไม่เป็นไรฮะผมว่าเราทำได้เว้ยเขาบอกว่าเหมือนว่าชาวเมืองของเราเนี่ยจะอารมณ์ไม่ค่อยดีหรือเปล่า เขาเหมือนว่า mood in the kingdom เนี่ยเหมือนว่าอารมณ์ของชาวเมืองไม่ค่อยดีนะฮะเราควรจะเพิ่ม mood ให้เขานะฮะ โดยการสร้าง tavern เว้ย tavern ก็คือเหมือนโรงเตี๊ยมนั่นเองคุณผู้ชมฮะอืมโอเคเข้าใจแล้วก็ fountain หรือว่าน้ำพุแล้วก็รูปปั้นฮีโร่ให้เขาด้วยนะฮะอืมอย่างนี้นี่เองฮะเดี๋ยวเราเนี่ยอาจจะต้องเพิ่มของตกแต่งให้เขาสักหน่อยนะนี่เห็นไหมเอาน้ำพุมาก่อนเลยนะฮะน้ำพุต้องการหินอีกปะโท วุ่นวายเอางี้เราจะสร้าง tavern ก่อนนะฮะ tavern เนี่ยก็เป็นโรงเตี๊ยมนั่นเองน่าจะมีประโยชน์กับเรานะฮะเอาไว้ตรงนี้ก็แล้วกันคุณผู้ชมฮะมันน่าจะเป็นพื้นที่ว่างที่สุดสำหรับเราในตอนนี้นะฮะแล้วก็ในอีกยี่สิบกว่าวินาทีเนี่ยคุณผู้ชมฮะ เจ้าพวก moon monster เนี่ยมันจะบุกมาอีกแล้วเว้ยให้ตายซิแล้วผมบอกแล้วว่าคราวนี้ฮะผมพร้อมมากๆนะฮะเดี๋ยวผมเนี่ย train ทหารของเราเพิ่มอีกห้าตัวไปเลย เดี๋ยวเรามาดูกันฮะว่าคืนที่สามเนี่ยเราจะผ่านพ้นไปได้หรือไม่อืม warehouse โอ้โกดังเต็ม มาแล้ว มาแล้ว อย่าฝึกไปถึงไหนเลย อุ้ยมืดครึ้มมืดครึ้มมาเลยเอ้ยมีการยิงธนูจากนักธนูของเรามันบุกมาทางนี้ กันไว้ทุกคนยิงธนูใส่พวกมันอย่าให้มันบุกเข้ามาได้มันอ้อมมันอ้อมเจอหมาป่าอีกแล้ว บอกเลยว่าการที่แกบุกมาอย่างนี้เนี่ยมันคือการฆ่าตัวตายชัดๆอุ้ยมันอ้อมมาเว้ยมันอ้อมมาคุณผู้ชมฮะ ตายยังตายตายแล้วตายแล้วทางฝั่งนี้นี่ เฮ้ยผมว่าการที่เราเก็บหมาป่าไว้เนี่ยมันค่อนข้างเป็นเรื่องที่ดีเลยนะว่าไงไหม เออ ถือว่าดีมากฮะอุ้ยมันฆ่าหมาป่าได้เอาละเราตั้งรับไว้ตรงนี้ฮะ ที่เหลือเนี่ยให้มันสู้กับหมาป่าไปหมุนกล้องหมุนกล้องมาแล้วอืมจะบุกเข้ามาเหรอจะบุกเข้ามามาดิฟาดมันเอาเอานี้ก่อนลุมมันลุมมันทีละตัว ไปเชื่อ เรียบร้อยขอบใจมากเจ้าพวกหมาป่าเดี๋ยวว่างๆจะเอาอาหารมาให้นะอุ้ยยังเหลืออีกเหรอ อ้อมมาได้ไงวะเฮ้ย <laughs> อย่าบอกนะว่า โอ้มันปีน มันปีนป้อมปราการได้คุณผู้ชม คือมันปีนป้อมปราการของเราไปฆ่าทหารของเราเว้ย บ้าไปแล้ว มันโหดเหี้ยมากๆคุณผู้ชมฮะจะว่าไปถ้าสมมติเราปลดล็อกโซน capture โซนหมาป่าเนี่ย มันจะเป็นอะไรไหม capture ไม่ได้เหรอ หรือว่าเราต้องจัดการหมาป่าให้ให้หมดก่อนอะโอเค โอเค ในเมื่อเป็นอย่างนี้แล้วก็ สร้างกำแพงมาซะเลยฮะคุณผู้ชมฮะนี่ฮะป้าบเขาให้นะฮะและเดี๋ยวเราสร้างป้อมปราการไว้บนนี้ฮะเอ้ยตรงนี้ตรงนี้ได้ไหมตรงนี้ไม่ได้เหรอทำไมอะ ทำไมอะ อยากสร้างไว้มุมเนี้ยตรงนี้ก็ได้อะไม่เป็นไรฮะคุณผู้ชมฮะเป็นกำแพงไปก่อนก็แล้วกันนะฮะโหให้ตายสิคุณผู้ชมฮะ มันบุกขึ้นแบบป้อมปราการของเราได้ด้วยอ่ะนี่คือแบบว่าสิ่งที่ผมไม่คาดคิดเลยนะเว้ยและตอนนี้ฮะ โรงเตี๊ยมมาพร้อมแล้วเราแอดคนเข้าไปนะฮะจะได้เพิ่มมูดเนี่ยหรือว่าอารมณ์ที่ ชาวเมืองของเราเนี่ยที่ไม่ดีเนี่ยให้มันดีขึ้นเห็นไหมบวกสิบเป็นที่เรียบร้อยคุณผู้ชมฮะอาหารเนี่ยบวกสี่สิบนะฮะ sunstone นะฮะบวกร้อยกว่าโอเคต่อไปเรื่องหินเว้ยและตอนนี้ฮะเราก็รอไม้ไปก่อนนะฮะเพราะว่าถ้าเราไม่มีไม้เนี่ยเราก็จะไม่สามารถ capture ได้นั่นเองนะ capture ก็คือเออ เหมือนเป็นการสำรวจปลดล็อกพื้นที่นั่นเองนะฮะแล้วทำไมไม้มันไม่เพิ่มเลยวะฮะเอาคนงานไปไหนหมดเนี่ย โอ้โหไปยืนว่างงานกันเต็มไปหมด ไม่ยอมมาทำฟาร์มให้ตายซิโอ้เซ็งนะเนี่ยคุณผู้ชมฮะถึงว่าถึงว่าทำไมแบบไม้มันไม่เพิ่มสักทีนะฮะและนี่อะไรเนี่ยแลมนะฮะ อ๋อมันทำให้ทหารของเราปีนขึ้นกำแพงได้ เฮ้ยถ้าตั้งไว้ตรงเนี้ย นักธนูเราก็จะขึ้นไปยืนบนกำแพงใช่ปะเอาละต่อไปฮะสิ่งที่เราต้องทำก็คือผมคิดว่านะฮะ ตรงนี้เนี่ยรื้อทิ้งไม่ได้เหรอวะรื้อทิ้งไม่ได้แต่เรานะเนี่ยสร้างประตูได้นั่นเองนะครับคุณผู้ชมฮะโอเคไม่มีปัญหาฮะเดี๋ยวเราสร้างประตูไปเลยแล้วตรงนี้ อุ้ยสามร้อยเลยเหรอ แล้วทำไมสร้างไม่ได้เหรออ๋อติดกำแพงตรงนี้เราสร้างตรงนี้ได้โอเคสร้างตรงนี้เอาไว้เดินเข้าเดินออกนะฮะคุณผู้ชมฮะ เอาล่ะมีประตูตรงนี้มีประตูตรงนี้เข้ามาตรงนี้เราก็จะมาเก็บทรัพยากรที่เป็นนี่ฮะ เป็นหินตรงนี้นั่นเองนะอ่ะวางไปเป็นที่เรียบร้อยนะฮะที่เหลือนี่ก็รอคนงานของเราเนี่ยมาทำการ สร้างให้เสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราแอสไซน์เนี่ยใส่เขาเข้าไปเพื่อให้ทำการเก็บหินให้เรานั่นเองนะฮะเรานั้นเนี่ยจะได้ไปพัฒนาการอัปเกรดอื่นๆบ้างนะฮะและระหว่างนั้นนะฮะผมเนี่ยจะฝึกทหารของเราเพิ่มนะผม add นักธนูเพิ่มไปแล้วและเดี๋ยวเราเนี่ยเอานักธนูของเราเนี่ยขึ้นไปยืนรอด้านบนเลย ผมหวังว่าคราวนี้เนี่ย เราจะไม่โดนบุกเข้ามาอีกนะ เฮ้ยหรือว่าเพื่อความปลอดภัย สร้างกำแพงไว้ตรงนี้ ชัวร์ดี มันจะได้แบบว่าเดินขึ้นมาคือ คือผมไม่รู้ว่ามันจะเดินเลาะซอกตรงนี้ได้ไหมไงถ้าสมมุติเรามีกำแพงตรงนี้เนี่ยมันก็อาจจะต้องเดินแบบอ้อมติดหน้าผาอะไรแบบนี้มันเดินไม่ได้อย่างแน่นอนนะและที่เหลือตรงนี้ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยว สร้างปิดไปด้วยเลยโอ้โหไม้ไม่พอเว้ยไม้หมดเว้ย ชาวเมืองของเราเนี่ยอยู่ไหนหมดเนี่ยฮะ มีทหารตอนนี้มี archer เจ็ดคนนะฮะเอามาขึ้นป้อมตรงนี้เลยอีกสองตัวและเดี๋ยวเราก็สร้างกำแพงตรงนี้มาแล้วมีตังค์แล้วมีเออ ไม่พอเอาเป็นว่านะฮะตรงนี้เสร็จแล้วนะฮะเราก็ ทหารหมดไม่ คนงานหมดอีกบัดโถคนงานหมดคุณผู้ชมฮะ เอาเป็นสร้างบ้านก็แล้วกันหุยแล้วดูฮะคุณผู้ชมฮะอีกไม่นานนะฮะ พวกพวก moon monster เนี่ยมันจะบุกเข้ามาอีกแล้วคุณผู้ชมฮะเราสามารถเอาทหารของเราเนี่ยขึ้นมายืนบนกำแพงได้ด้วยนะเว้ยเออผมชอบระบบนี้มากเลยอ่ะมันดูแบบว่าสมกับเป็นสงครามจริงๆว่ากันไหมและนี่ฮะเอาทหารของเราขึ้นมายืนบนป้อมมีป้อมซ้ายขวา ผมมีความรู้สึกว่านะฮะ มันจะต้องแบบเดินเลยมาแน่เลยฉะนั้นฮะเอามาไว้ตรงนี้นี่ มายืนตรงนี้ดีกว่าผมว่านะยืนบนนี้เนี่ยมันน่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีแล้วเดี๋ยวเราปิดประตูตรงนี้ไป ปิดประตูไปก่อนเลยนะครับแล้วตรงนี้ฮะ รอตั้งรับเลยฮะสำหรับหน่วย warrior ของเรานะแล้วบอกเลยว่าเราเนี่ยจะมีนะฮะ พวก wolf เนี่ยคอยช่วยเหลือเรานั่นเองแล้วอะไรอ่ะ อ๋อ เดินไปทำงานไม่ได้เหรอ เอ้า แล้วทำไงล่ะทีนี้ ทำอะไรไม่ได้เลยเหรอคุณผู้ชมฮะเราสามารถพังของได้ไหมอ่ะคือเราเนี่ยสร้างบ้านเนี่ยทับที่เขาเว้ยคุณผู้ชมฮะให้ตายสิอุ๊ยอาหารอาหารน้อยเกินแล้วตอนนี้และตอนนี้ฮะ มาถึงเวลาแล้ว ที่เจ้าผู้ปีศาจอุ้ยเฮ้ยเฮ้ย อุ้ยน้องอ้วนมา troll นะฮะคราวนี้ troll บุกมาดีมากเจ้าหมาป่าจัดการพวกมันยิงธนูเสริมไปนั่นละดี เอา troll มันให้ตายก่อน ทุกหน่วยยิงระดมพลเอาล่ะคุณผู้ชมฮะหน่วย archer ของเรานะฮะยิงเจ้า troll ยิงเจ้า troll อุ้ยมันฆ่าหมาป่าเราหมดเลย อุ้ยอุ้ยบุกมาแล้วมันบุกมาแล้วอย่าให้มันขึ้นปราสาทอย่าให้มันขึ้นป้อม อย่าให้มันอย่าให้มันขึ้นป้อมเดินหนีไปฝั่งนี้เร็วเข้า นั่นแหละฟาดฟันมัน อุ้ยคุณผู้ชมฮะอย่าให้มันขึ้นมาได้ยิงยิงเข้าไป เอาละโถมันจะตายแล้ว มันขึ้นปราสาทมาแล้วมันขึ้นปราสาทมาแล้วไอ้มันขึ้นกำแพงมาแล้วหนีแล้ว หน่วย warrior ช่วยด้วย ไอ้พวกบ้านี่มันมาแล้วหนีลงมา หนีลงมาแล้วหนีลงมา ขึ้นป้อมปราการ หนีมานี่หนีมาฝั่งนี้ คุณผู้ชมฮะ พวกนี้อุ้ยหน่วย warrior ของเราตายเกลี้ยงเลย โอ้โหคุณผู้ชมฮะ สู้เขาลูกพ่อ นั่นแหละยิงมัน ยิงมันเข้าไป เหลือตัวเดียวเอื้อ ตายไปอีกหนึ่ง สี่รอบนี้ ต้องบอกว่านะฮะ หมาป่าช่วยเราได้ไม่ดีเท่าที่ควรเว้ยและดูฮะ warrior ของเรานะกำลังสู้ตายอยู่กำลังสู้ตายอยู่ เฮ้ยเฮ้ยมันหนีไปไหนแล้วมันหนีไปไหนแล้ว แล้วนี่อะไรเนี่ยเหลือตัวเดียวเหรอ รุมตีมันเฮ้ยตีไม่โดนเหรอติดกำแพงเหรอ ว่านะมานี่มานี่มานี่ลงไปลงไปลงไปเอาแล้วมันตายแล้ว หมดยังวะ อุ้ยหน่วย warrior ของเราตายหมดเลย โอ้ คุณผู้ชมฮะ วิเรียกได้ว่าเกือบไม่รอดนะฮะเนี่ยหืม เขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยเราเนี่ยมี soldier เนี่ยหรือว่าทหารของเราตายเยอะไปนะเราสามารถชุบขึ้นมาได้ด้วยการที่สร้างเหมือนโบสถ์นะฮะเราต้องสร้างโบสถ์แล้วก็ส่งทหารของเราเอ้ยไม่ใช่ส่งคนงานของเราไปนั่นเองแล้วโบสถ์อยู่ไหนวะเนี่ยแต่เรานั้นเนี่ยจะต้องพังบ้านหลังนี้ทิ้งก่อนนะคุณผู้ชมฮะเอาละผมเจอวิธีพังบ้านแล้วมันอยู่ในหัวมุมตรงนี้นั่นเองนะและพังทิ้งไปอย่าลืมสร้างกลับขึ้นมาใหม่ด้วยนะคุณผู้ชมฮะโหเรียกได้ว่านะฮะ นึกว่าเกมมันจะง่ายๆเลยเนี่ยมันยากเอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ยแล้วตอนนี้ทหารเราแบบว่าตายเกลี้ยงเลยนะเราสามารถชุบชีวิตเขาได้นะอย่างที่บอกไปฮะรอฮะรอก้อนหินเนี่ยยี่สิบก้อนอาหารพอไหมอาหารไม่พอแล้วว่ะ ผมว่าเราต้องหาอาหารเพิ่มเว้ยใช่ อาหารเหรอผมเจอแล้วคุณผู้ชมฮะนี่ฮะ พื้นที่ในการตกปลาเว้ยเจ้าสิ่งนี้เนี่ยมันน่าจะช่วยเรื่องอาหารให้แก่เราได้นะเดี๋ยวรอก่อนฮะแล้วตอนนี้ worker ของเราหมดเป็นที่เรียบร้อยนะเราต้องการ worker เว้ยเอาล่ะคุณผู้ชมฮะคืนต่อไปเนี่ยที่จะมานะผมคิดว่าเรานั้นเนี่ยควรจะรีบเร่งนะฮะในการสร้างโบสถ์เพื่อชุบชีวิตเอ่อพลทหารที่เสียชีวิตไปนะเอาไว้โซนนี้ก็แล้วกันนะปั๊บ มันจะเกะกะขวางทางอีกไหมวะเนี่ย คงไม่แล้วมั้งหวังว่าจะเป็นเช่นนั้นนะนะและนี่อะไรเนี่ยฮะ เอ่ออืมการฝึกทหารตรงนี้โอเคไม่เป็นไรฮะไม่มีปัญหาเดี๋ยวเราก็ add เข้าไปฝึกเรื่อยๆนะฮะผมบอกเลยนะคุณผู้ชมฮะเรานั้นเนี่ยต้องเร่งนะฮะในการสร้างโบสถ์เนี่ยให้เร็วที่สุดก่อนที่คืนนี้จะมานะไม่งั้นเนี่ย บอกเลยว่าเจ้าพวกนั้นมันบุกเข้ามาอีกเนี่ยมีปัญหาอย่างแน่นอนฮะหรือว่าเราเนี่ยควรจะ สร้างกำแพงดีวะ เออ สร้างปิดไปเลยก็แล้วกันนะ คราวนี้ฮะ เวลามันจะบุกเข้ามาเนี่ย มันก็จะต้องตีกำแพงของเราเข้ามาก่อนเว้ย ใช่ คราวนี้เราก็จะปลอดภัยนั่นเองอืมเป็นความคิดที่ดี แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยคุณผู้ชมฮะผมคิดว่าเราเนี่ยเล่นกันมานานมากพอแล้วนะ เดี๋ยวคุณผู้ชมจะเบื่อซะก่อนนะ เอาเป็นว่านะถ้าใครที่ชอบเกมนี้แล้วก็นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะฮะ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาด้วยนะ และสำหรับในวันนี้นะฮะต้องลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าในคืนที่ห้าเนี่ยพวกเรานั้นจะสามารถรอดกันไปได้หรือไม่ โอเคนะ ไปก่อนนะ บายจ้า